พระสมพงษ์เป็นพระหนุ่มรูปงาม ที่เพิ่งบรรพชาและศึกษาพิธีกรรมโบราณมาได้ไม่นาน วันหนึ่งเขาได้รับนิมนต์จากหญิงสาวชื่อพลอย ซึ่งเป็นคนดังในโลกออนไลน์ที่ไลฟ์สดทุกวันเพื่อหารายได้ พลอยพูดอย่างมีความหวังและสั่นคลอนในน้ำเสียงว่า เธอต้องการให้พระสมพงษ์ช่วยทำพิธีแก้กรรมให้ เพราะเธอรู้สึกว่าชีวิตเธอเต็มไปด้วยเคราะห์กรรม ที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ พระอาจารย์ครับ ฉันอยากขอให้ช่วยทำพิธีแก้กรรมให้หน่อยค่ะ ฉันรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรบางอย่างรั้งเอาไว้ ไม่ให้ฉันก้าวไปข้างหน้าได้เลย พลอยพูดพร้อมเอื้อมมือมาแตะเบาๆ ที่แขนของพระสมพงษ์ พระสมพงษ์รับฟังด้วยความตั้งใจและกล่าวตอบอย่างมั่นใจ กิจนิมนต์นี้จะต้องทำด้วยขันธ์พิเศษ ซึ่งเป็นพิธีกรรมโบราณที่ได้รับถ่ายทอดมาแต่บรรพบุรุษ ข้าพเจ้าจะจัดเตรียมทุกอย่างให้ครบถ้วน พลอยพยักหน้าอย่างเชื่อใจ พระสมพงษ์เริ่มวางแผนการเตรียมขันและวัตถุมงคลที่จำเป็น แต่ด้วยความที่เขายังขาดประสบการณ์ และต้องการทำพิธีให้ทันกำหนดเวลาที่พลอยเร่งรัด เขาจึงเลือกใช้